ผมเคยมีแฟนมาก็หลายคน ทุ่มเทให้ เยอะ หมดเงินกับผู้หญิงไปเยอะมาก ทุ่มเทให้ทุกอย่าง มีผู้หญิงมานี่หลายคนแล้ว นะครับ แต่ว่า เราพร้อมที่จะดูแลเขา แต่เขาไม่ได้อยู่กับเรา หนึ่งสภาพ ชีวิตผมเนี่ย ผมเป็นคนติดดิน ผมไม่ค่อยเป็นคนแต่งตัว ใส่รองเท้าแตะ แต่งตัวใส่กางเกงเจเจ ใส่เสื้อธรรมดา มันก็เลยมีความรู้สึกว่า เราหมดเงินกับผู้หญิงไปเยอะมาก เราหมดเงินกับผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งตั้งป้อมไปเลย อย่างน้อยๆนะครับ อย่างน้อยๆเป็นล้านครับผม บอกได้เลย เป็นล้านนี่ไม่ใช่นั่นนะ จ่ายไปจ่ายไปจ่ายไปคิดเลยคนคนหนึ่งเนี่ย หมดเงินไปเยอะ ก็เลยไม่อยากมี เฉยๆ เฉยๆอาตมาภาพนี่เฉยๆมากเลยครับบ่อยากมีผู้ใดเลยครับ
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
ฮะ น้าแตเมื่อไหร่จะมีคู่ เจริญพรคุณต้อย คุณต้อยอย่าพูดอย่างนี้อาตมาภาพมีไม่ได้ นะครับอาตมาภาพมีไม่ได้อาตมา ช่วงเย็นก็สวดมนต์ไหว้พระ นะครับทำหน้าที่คือไลฟ์สดก็อาจจะมีคำพูดหยาบบ้าง แต่ช่วงเย็นก็แผ่เมตตา อาตมามีเมียไม่ได้ นะคุณโยมนะคุณโยมอย่าพูดอย่างนั้น <coughs> ฮะ น้าแต่สเปคน้าแต่เป็นยังไงไหนตอบ ตอบหน่อย อ๋อ อาตมาภาพมีเมียไม่ได้ไม่มีสเปคอยู่ในใจ อาตมากินต้มไก่แล้วก็นอนหลับ เมื่อคืนไปกินต้มไก่กับผู้ใหญ่บ้านกับ <laughs> มาปั๊บเมื่อคืนไม่ได้ไลฟ์เลยเมื่อคืนนี้ หอบสังขารกับเถียงนาอย่างน้อยๆก็ให้อาหารหมา <laughs> นอนเลย <coughs> อาตมาภาพมีเมียไม่ได้นะครับคุณโยม อย่ามาพูดอย่างนั้น ไม่เกี่ยวกับผักชีไม่ใช่ มันบ่มีดอกมันบ่มีบัก สำรวจ สันดาน ตัวเองโดยปริยายแล้วว่าไม่ควรมีเมียเพราะว่า ปากแสนแหลนนะครับเราก็เลย ไม่อยากจะมีเมียนะครับ <coughs> กินต้มไก่ กินต้มไก่กับเพื่อน อะไรนะ น้าแตแพ้คนสวยหรือเปล่าคะเลยไม่รู้จะเลือกใครไม่ครับไม่ได้แพ้คนสวย ผมไม่ได้แพ้คนสวยครับ อันนี้ยืนยันนั่งยันนะครับแต่ว่า สำรวจพฤติกรรมของตัวเองแล้วสำรวจตัวเองแล้วว่า เลี้ยงไม่รอดนะครับ เราเลี้ยงเขาไม่ได้ อันนี้ ผมพูดตรงๆนะ ผู้ชาย ถ้าเกิดว่าดูแลผู้หญิงไม่ได้ ดูแลผู้หญิงไม่ได้ นะครับ จะมี เราสำรวจตัวเองแล้วว่า ถ้าเกิดว่าดูแลเขาไม่ได้ ไม่ใช่ให้ผู้หญิงมาดูแลเรานะถ้าเราดูแลผู้หญิงไม่ได้อย่ามีเพราะมันจะเป็นทุกข์ ถ้าคิดจะมีเมียแสดงว่าเราดูแลผู้หญิงคนหนึ่งได้ อย่าคิดว่าผู้หญิงคนหนึ่งเป็นภาระนะ เราไปจีบเขาเราไปคุยกับเขา ให้เขามาเป็นเมีย เราต้องดูแลเขา ถ้าคิดว่าดูแลเขาไม่ได้อย่าเอามา อย่ามีอย่าคิดนะครับอย่าคิด ผมจะบอกเลยนะ อันนี้ตามประสบการณ์ก็คือว่าถ้าเลี้ยงเขาไม่ได้ดูแลเขาไม่ได้อย่ามี ผมก็ถามตัวเอง ถ้าไม่มีเวลาที่จะไปดูแลผู้หญิง ไม่สามารถดูแลเขาได้ไม่มีเวลาให้เวลากับเขาได้ให้เวลากับผู้หญิงได้ แล้วคิดว่าตัวเองยังไม่พร้อมที่จะมี นะครับอย่า พอเอามาปุ๊บมันจะทะเลาะกัน ทะเลาะกันทันที ผู้ชาย ไปจีบผู้หญิง แสดงว่าเราอยากมีเขา ในชีวิตพอมีปั๊บแล้ว ดูแลเขาไม่ได้พอดูแลเขาไม่ได้ มันก็จะมีปัญหาทะเลาะกัน ดังนั้นผู้ชายถ้าอยากมีเมียอันนี้ความคิดของผมส่วนตัวนะ ถ้าอยากจะมีเมียก็คือ ต้องพร้อมที่จะมีเขา ก็พร้อมที่จะมี ดูแลเขา อันนี้ความคิดส่วนตัว ผมเคยมีแฟนมาก็หลายคนทุ่มเทให้เยอะ หมดเงินกับผู้หญิงไปเยอะมาก ทุ่มเทให้ทุกอย่าง มีผู้หญิงมานี่หลายคนแล้ว นะครับแต่ว่า เราพร้อมที่จะดูแลเขาแต่เขาไม่ได้อยู่กับเรา หนึ่งสภาพ ชีวิตผมเนี่ยผมเป็นคนติดดินผมไม่ค่อยเป็นคนแต่งตัว ใส่รองเท้าแตะ แต่งตัวใส่กางเกงเจเจใส่เสื้อธรรมดา มันก็เลยมีความรู้สึกว่า เราหมดเงินกับผู้หญิงไปเยอะมาก เราหมดเงินกับผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งตั้งป้อมไปเลย อย่างน้อยๆนะครับ อย่างน้อยๆเป็นล้านครับผม บอกได้เลย เป็นล้านนี่ไม่แค่นั้นนะจ่ายไปจ่ายไปจ่ายไปคิดเลยคนคนหนึ่งเนี่ยหมดเงินไปเยอะ ก็เลยไม่อยากมี เฉยๆเฉยๆอาตมาภาพนี่เฉยๆมากเลยครับบ่อยากมีผู้ใดเลยครับ <laughs> ผมนี่เฉยๆมากเลย เป็นอะไรที่อยู่ได้ ผมบวชพระมา14 ปี ผมเฉยๆกับเรื่องพวกนี้มากเลย แต่ก็แอบคิดอยู่นิดๆแอบคิดอยู่ในใจว่า กูตายไปแล้วทรัพย์สมบัติที่กูสร้างไว้กูจะเอาให้ใครวะ แอบคิดนิดหน่อยแอบคิดนิดหน่อย แต่นอกนั้น เฉยๆ คือแค่คิดว่า พอเราตายไปแล้วใครมันจะเอาทรัพย์สมบัติกู นั่นแหละ ก็เลยเฉยๆก็คิดอยู่นะไม่อยากมีแต่ว่า ถ้าเราตายไปแล้ว สิ่งที่เราสร้างไว้ทรัพย์สมบัติที่มีกูจะเอาให้ใครวะ คิดเล่นๆเฉยๆคิดเล่นๆเฉยๆ คิดเล่นๆเฉยๆอาจจะเอาให้หลาน ผมอาจจะเอาให้หลานแบ่งให้หลาน เอาให้หลานแบ่งให้หลาน อันนี้ก็เอาให้เด้ออันนี้เอาให้เด้อ อาจจะแบ่งให้หลาน หรือไม่งั้นก็ยกให้น้อง ไม่งั้นก็ยกให้น้อง ยกให้น้องไปเลย <laughs> บอกว่าถ้ากูตายไปนะถ้ากูตายไปคือยกให้น้องไปเลย <laughs>